ปิติหัวใจเต้นลมออกมา เพราะฉะนั้นขณะที่เราอยู่ในสภาวะที่เป็น ปิติหัวใจเต้นลมออก ไอ้ตัวเนี้ยมันคือ สภาวะที่บ่งบอกว่าเป็นปัจจุบัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ออกมาตอนขณะเนี้ยคือความจริง
อืม
ค่ะ
อือหือ
แต่ถ้าออกมาเป็นความคิด เป็นความคิดแล้วก็ตัวปิติหัวใจเต้นลมหายใจออกมันค่อยๆเบลอออกไป อันนั้นคือ เป็นความคิดไม่ใช่ความจริง เป็นความคาดการณ์ เมื่อเราเข้าใจว่า เออ ความคาดการณ์อยู่ตรงนี้ ความคิด ไอ้ความจริงอยู่ตรงนี้ เราจะได้ไม่หลงไปกับความคาดการณ์ เพราะมันตัดสินเอาความคาดการณ์มาเป็นความจริง พวกไฮเปอร์จะติดอย่างนี้
อืม
เพราะเขาแยกไม่ออก เขาก็นึกว่าเขาเป็น เป็นความจริงทั้งหมด มันเลยทำให้การตัดสินใจหรือการ เพราะพวกไฮเปอร์นี่เขาค่อนข้างจะมั่นใจ
อืม
ใน ในสิ่งที่รู้ที่เห็น
ค่ะ
แต่นี้พอมั่นใจแล้วมันไม่ได้แบ่งแยกว่า ความจริงกับความคิด
อ
มันไม่แบ่งแยก
ืม
มันฟันธงไปเลยว่าจริงหมด
อืม
มันเลยถูกความคิดหลอกเอา
ถูกหลอกใช่ไหมคะ
อืม
โดยไม่รู้ตัว
อืม
อืมปกติหลวงพ่อตื่นตีอะไรคะ
ตีอะไรก็ได้
ตื่นก็ตื่น
แย่
ตื่นก็ตื่น
ไอ้ยตีห้ารู้ว่าต้องตื่นแต่เราลุกไม่ไหวเราก็แบบ
ก็ไม่เป็นไร ลุกไม่ไหวอยู่ ไอ้ปล่อยก็ ก็ต้องอยู่อย่างนั้น ให้ไปจมปลักกับ กับ เอ่อ ที่มัน เราใช้สังขารมาทั้งวันน่ะ นะ มันจะมีความเครียด มันต้องการพักอะไร ก็ให้มันพัก ถ้ามันพักรู้ไงว่ามันพอ จะรู้ไงว่ามันพอ
ก็มัน มัน มันอิ่มมันก็ตื่นขึ้นมาเอง
เออ นั่นคือผลที่ ผลจากที่เราเป็นนักปฏิบัติแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าคนที่มาเริ่มใหม่เขาไม่รู้หรอก
อื
ก็รู้ว่าพักแล้ว
ม
เออ สบายก็เอาต่อ แต่นี้ไอ้พอเราสัมผัสความสบายตรงนี้แล้ว เรามาดูที่อยู่เราอยู่กับปิติ หัวใจเต้น ลมหายใจออกไหม ปิติ หัวใจเต้น ลมหายใจออก ถ้าเราอยู่ได้ตลอด นี่คือความเป็นปัจจุบันไง เออ ก็สบายแล้วก็ลุกได้ นั่นเอง แต่ถ้าตัวปิติหัวใจเต้นลมหายใจออกมันยังไม่มา
มันมี ค่ะ
และยังจมปลักอยู่ นี่คือ เราหลุดไปอยู่สภาวะอนาคตหรือความคิดแล้ว ความคิดมันจะฉุดไอ้นอนต่ออีกน้อยอีกน้อย
อืม
ยังพักผ่อนไม่พออะไรก็ไปเรื่อย
เมื่อเช้าก็เห็นอยู่ค่ะหลวงพ่อว่าแบบ มัน <coughs> ความคิดมันแบบอุ้ยหนาวอะไรเงี้ยก็
เออ
เป็นไปของมันเลยก็ดีดตัวขึ้นมาลุกทำอะไรเลย
ก็ เออมัน มันมันมันก็จะปรุงไปแต่นี้เราต้องกลับมาดูตรงความจริงก่อน
ใช่ ค่ะ
ดูที่ปิติหัวใจถ้าหาไม่เจอเลยเออก็พักไปก่อนแล้วเดี๋ยวตื่นได้แรงแล้วตื่นมาแล้วค่อยไปเดินจงกรมแสดงว่าเราทำความเพียรมาน้อยไป ไม่มีแรงสู้มันหรอก <laughs> ขึ้นมาลุกขึ้นมาก็เดินเซไปเซมาก็อยากจะหาที่นอนต่อ นะแต่ต้องฝึกไปเรื่อยๆจน สติคือตัวปิติหัวใจเต้นลมหายใจออกมันเริ่มมีพลังพอเช้ามาตื่นก็ไอ้ตัวปิติหัวใจเต้นลมจะออกมันจะออกมารับพอดี แต่ถ้ามันออกมารับไม่ไหวก็แสดงว่าเราเพลียจริงๆอืม
อืม
เราจะไม่หลงไปตามความคิด
ความคิดบางทีมันเป็น pattern เดิมของนิสัยเราด้วยนะคะหลวงพ่อ
ใช่ ทีนี้เราก็เราก็มาดูตรง สมมติเราทำเจริญมรรคได้แล้วคือปิติหัวใจเต้นลมหายใจออกทำได้ไหมปิติหัวใจเต้นลมหายใจออก เออ ก็ทำตัวนี้ไว้เรื่อยๆ จนเราจับความสบายของปิติหัวใจเต้นลมหายใจออกได้ก็อยู่ตรงนี้มันสบายกว่า มันไม่เครียด
อืม
มันเป็นกลางๆสบายแต่มันไม่สุข แล้วมันก็ไม่ทุกข์
อือฮึ
เพราะสุขเนี่ย พอเราได้สุขเราก็จะ ยึดมันยาว
อืม
พอยึดมันยาว สุขเนี่ยมันไม่ได้อยู่ เราไม่ได้มั่นได้นานแค่ไหนหรอกสักพักมันก็เสื่อมเราก็ทุกข์แล้ว
อืม
แต่ถ้าเราอยู่แค่พอดีสบายเนี่ยเราอยู่ได้เรื่อยๆอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนทั้งปีเลย
ค่ะ
และไอ้ตรงสบายนี่เราต้องเติมเลยเราก็ต้องเติม activity คือเดิน เดิน ก็เรียกว่าเพื่อให้เกิดสติ แล้วก็ทาน ก็คือ อย่างที่มีอะไรที่ แบ่งปันได้แบ่งปัน มีอะไรที่ ช่วยเหลือสัตว์โลกได้ก็ช่วยเหลือ นั่นคือทาน ช่วยเหลือแล้วมันเกิดปิติอย่างเมื่อวานที่สอนไป คือเออเขารอดตายแล้วเว้ย ช่วยเหลือแค่ณปัจจุบันปัจจุบัน
อือฮึ
อืมแค่นั้น มันก็ไม่ได้เหลือบาฝ่าแรงของพวกเราหรอก ยังไม่ช่วยแค่นั้นก็ช่วยได้
อืม
แล้วเมื่อตัวปิติมันเดินได้ มันก็ใจเราก็จะ อบอวลไปด้วยการให้ ซึ่ง ถ้าเราไม่ฝึกอย่างนี้มา ใจเราจะอบอวลด้วยการอยากจะฟ้าซ้ายฟ้าขวามาเป็น อะไร มาเป็นผลประโยชน์ของเราอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเสร็จแล้วเอาไปทำเอาไปไหนอะ ที่เราฟ้ามาจะเอาไปไหน เอามากองไว้ทั้งนั้นแหละ ถามว่าได้กินป่ะ ได้ใช้ไหม นะ ไม่ได้
บางทีซื้อมายังไม่ได้ใช้เลย
เออ
เก็บ
แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็เน่าเสียไปต่อหน้าต่อตาเนี่ย แต่ถ้าแบ่งปันอย่างน้อยเราได้ คือได้ความ อบอวลของ ของการให้ ที่เป็นปิติ อันนี้คือธรรมะของพระพุทธเจ้า พอปิติตัวเนี้ยมันมาจาก ทาน ศีลสมาธิพร้อม ทานคือ ก็คือแบ่งปัน จิตเรา ไม่ลุกลามใคร ไม่ล่วงเกินใคร มันคือจิตที่มีศีล ศีลคือข้อห้ามไม่ให้ไป ลุกลามสิทธิ์ของคนอื่นนะ นี่แหละใจความแค่นี้เอง แล้วตรงนั้นคือแตกสาขาไปหารายละเอียดเอา ศีลคือแค่นี้แหละ ถ้าเราไม่มีแต่ความคิดที่จะให้แบ่งปัน แล้ว จิตมันก็ไม่ไปคิดที่จะไปล่วงเกินใครโดยเจตนา แค่นี้เรามีศีลครบทุกข้อของพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่ต้องลงปลีกย่อย เราเอาหัวข้อใหญ่
ตัวมันก็ อะไรนะตัวมันก็อย่างที่ไปเย็บอันนี้เข้า มัน
เมื่อใจกับศีล มีเต็มที่และทานกับศีล สมาธิมันก็เกิดเอง เพราะใจมันจะไม่ลุกลาม ไปหาอนาคต เพราะใจที่มันลุกลามไปหาอนาคต มันเกิดจากความคิด ความคิดที่จะเอาประโยชน์ใส่ตน
มันอาจจะด้วยแต่ว่ามันทั้งชีวิตได้หลวงพ่องานเจี๊ยบอะคืองานพยากรณ์อนาคต หัวมันเลยคิดตลอดแล้วมันจะคิดถึงพยากรณ์อนาคต
ก็นี่แหละ ก็นี่แหละ ไอ้คนที่ตกจมปลักอยู่ตรงเนี้ย คือคนที่หาความสุขไม่ได้ อ้าวยกตัวอย่างสตีฟ จ็อบส์เนี่ย รวยเละไหม
รวย
อ่า แล้วได้ใช้ไหมน่ะ
ไม่ใช่
เงินแบบสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเขาพยากรณ์ถูกไง ว่าโลกมันต้องไปอย่างนี้อย่างนี้ ต้องใช้ตัว production ตัวนี้ตัวนี้
อืม
แล้วเขาก็คิดดักไว้หมด แล้วเขาก็จับได้หมด เขาก็มี ความสนุกสนาน มีความสุขอะ
อืม
แต่ไม่ใช่ความสบาย บนความสุขบนความสำเร็จ แต่สบายไหมไม่สบายเป็นมะเร็ง
อืม
เพราะอะไรเพราะความเครียดของความคิด
อืม
คิดมากๆมันก็เครียด
อืม
ถ้าถ้าสบายเงี้ยมันจะมีความเครียดอะไรไหม เนี่ยมีอะไรก็ให้แบ่งไป อ่ามีมีอะไรก็กินไปยืนอยู่บนเนี้ยเดินไปเดินมามีความเครียดไหมอย่างนี้
อืม
เออ
ใช่
เออ
นี่แบบเหมือนงานทั้งชีวิตจะเป็นสายแบบพยากรณ์อนาคตไง
เออ
พอเป็น for ต้อง forecast ตัวเลขข้างหน้าข้างหน้า
เออ
นี่แบบนี่เตรียมไม่ได้ทำงานมาหลายเดือนละหางานพอหางานไม่ได้ก็เครียดไปคนละแบบ
อืม เออ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วสมควรเครียดไหมชีวิตอย่างไรแล้วประสบความสำเร็จมาตั้งเยอะแล้วเราจะเครียดแหละเงินทองเราก็มีใช้พอสบายอ่ะเรากินทั้งชีวิตก็ไม่หมด
ก็หมดนะคะถ้าไม่ทำงานแล้วเดี๋ยวก็หมด
ก็จะเครียด เออให้อยู่สบายสบายคือถ้าเราอยู่ด้วยความเครียดด้วย forecast อย่างเงี้ยเวลาไปสัมภาษณ์อะไรมันก็จะเป็น ความคือเวลาสัมภาษณ์หรือเวลาคุยกัน สำหรับคนที่เขามีความ ความรู้จริงๆเนี่ย ก็ก็จะจับได้นี่อยู่แต่ forecast หมด forecast นี่คือความหลอกไม่ใช่ความจริง
อืม
แต่ถ้าอยู่กับความจริงเออเขาดูแล้ว น่าเลื่อมใส
อืม
เออ ถ้าพอเราเราสัมภาษณ์เนี่ยคนมาสัมภาษณ์เราดูที่คุยกันเนี่ย ถ้าเขาอยู่บนฐานความคิดเนี่ยโอ้ยมันอยู่ฝันหวานอย่างเดียวอะนะแค่ฝันน่ะ มีมีมีเหตุมีผลบ้างแต่อยู่บนความฝันน่ะ คนพวกนี้เข้ามา มีอะไรนิดนึงก็จิตใจเขาจะกระด้างเลย ก็รับไม่ค่อยได้ นะจะเป็นแบบนี้ คนแบบนี้ต้องให้อยู่กับ เอ ไอ อย่างเดียว
ว่า
<laughs> เข้าใจไหมไม่ได้อยู่กับคน อยู่กับคนเนี่ยจะต้องสวนเสเฮฮาเข้าใจความเป็นคน แต่ ไม่ได้คอยตามทุกคน และเข้าใจที่มาที่ไป เพราะตอนนี้ ที่การใครจะอยู่ ในโลกความเป็นจริงตรงนี้ได้คืออยู่แค่ปัจจุบัน แล้วมันจะปรับได้หมดปรับตัวเองได้หมด กับสภาวะปัจจุบัน ไม่ว่าจะถูก disrupt หรือยังไงมันจะปรับได้หมดมันจะเอาตัวรอดได้ตลอด
อืม อืม
เพราะถ้าเราอยู่กับความโฟกัสไปข้างหน้า ใครๆก็โฟกัสมันก็แข่งกันอุตลุด อ้าวเฮ้ย เอ๊ะ แดงหมดทุกช่องแล้วว่ะ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวดับ
แดงแปลว่าอะไรอะคะ
ไฟมัน
ดับ
ตกไม่พอ
อ๋อ
อย่าใช้อะไรอีก ใครใช้อะไรก็ไป เราใช้คอมพิวเตอร์ control อยู่
หลวงพ่อติดตั้งเองเลย
ไม่ใช่ จะท่านท่านแป๊บ
โอ้เจ๋ง
เขียนโปรแกรมเอง
หลวงพ่อเป็นวิศวะอะไรคะ
ไฟฟ้าจ้ะ
ไฟฟ้าอืม
ท่านแป๊บโยธา
อ
อืม
ื ม
เขียนโปรแกรมเองเหรอคะหลวงพ่อโอ้โหสุดยอด
พอเข้าใจ เข้าใจหลักแล้วนะ เนี่ยหลักมันแค่นี้แหละ นี้ข้อสำคัญให้เราอยู่กับปัจจุบันให้ได้ นี่การอยู่กับปัจจุบันสมสำหรับนักโฟกัสเนี่ย มันก็จะบังคับ เพราะทุกอย่างมันเคยบังคับหมด พระพุทธเจ้าให้เราแค่ค่อยๆซึมรู้ ค่อยๆรู้
อืม
รู้มัน เอาอย่างเช่น เดินจงกรมเนี่ยเดินเพื่ออะไร ที่เราเดินเมื่อคืนนี้
ก็เอาจิตหนูให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน
นั่นคือเอาอีกแล้วเห็นไหม
เอาอีก
เราเดิน เดินไปเรื่อยๆ มันก็จะได้ความเหนื่อย
ค่ะพอเหนื่อยเสร็จเราจะโฟกัสได้
พอพอเหนื่อยเสร็จ ไม่ใช่ พอเหนื่อยเสร็จ ความคิดมันเบา พอมันเหนื่อย
อ่า
มันคิดไม่ออก ผลจากคิดไม่ออก
อืม
มันเลยไม่สะสม
อืม
ไอ้โฟกัส โฟกัสข้างหน้ามันเกิดจากความคิด เมื่อเราเดินจนมันคิดไม่ไหว การโฟกัสก็จะไม่เกิด เราจะอยู่กับปัจจุบัน
อืม
แล้วเราก็ไม่รู้ตัวเราทำไมเราสบายขึ้น ทำไมเราหลับสบาย หลับได้ลึก เออ เราก็ตื่นขึ้นมา เราก็ไม่รู้ว่าเหตุจริงๆ เพราะความคิดมันเบา มัน มันถูก เอ่อ ลดลงมา ลดลงมา ด้วยกำลังของเดินจงกรม นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าค้นพบ ซึ่งทางโลกตะวันตกไม่มี โลกตะวันตกไม่รู้เรื่องหรอกไอ้ตรงเนี้ย เพื่อทำให้เกิดการ balance อีกด้านหนึ่ง
ใช่มันก็คงเป็นนิสัยเสียของหนูตั้งแต่เด็ก
ไม่อะ
เป็นคน multitasking multitasking เช่นตั้งแต่เด็กครูสอนอยู่ก็จะเปิดไปบทหลังนั่งทำการบ้านคือมันเหมือนแบบอย่างเงี้ยขับรถไปสวดมนต์สามารถขับรถไปแต่งหน้าไปแล้วก็สวดมนต์ไปได้ด้วยอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนพอมันเหมือนคอมพิวเตอร์ที่มี ซี พี ยู อยู่หลายเครื่องพร้อมกันน่ะจะสั่งให้มันหยุดแล้วอยู่แบบนิ่งๆเนี่ยยาก
ไม่ ก็นี่คือเราจะไปจัดการไง
พอยากมากเสร็จก็เลย
เดี๋ยวฟัง
ค่ะ
พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราไปจัดการ
อ๋
ท่านสอนให้เราทำอีกอย่างหนึ่ง
อืมอืม
จนกระทั่งไอ้อย่างที่เราทำอยู่ตลอดเวลานะ มันค่อยๆเสื่อมถอยของมันเอง
อืม
ท่านไม่ให้เราไปทะเลาะกับมัน เห็นไหมมันคนละคนละเจตนา
อืม
ถ้าเจตนาจะไปจัดการเนี่ยทะเลาะกันแน่ ในกระบวนการเกิดความคิดใหม่ที่จะไปจัดการความคิดเก่า
อืม
แต่ถ้าไปทำกิจกรรมมันใหม่ ทำไปเรื่อยๆ แล้วมันเหนื่อย และทำกิจกรรมมันใหม่เนี่ยไม่ฟุ้งซ่านด้วย เพราะมันเป็นปัจจุบันนะเดิน ให้เดินอย่างเดียวเนี่ย ไม่ต้องมีอะไรเลย เดินจนกระทั่ง เรี่ยวแรงเนี่ยถูกดูดมาตรงนี้ แล้ว เคยมีเรี่ยวแรงที่ไปอยู่ในกระบวนความคิด มันมันก็ด้อยตัวมันเองลงมา
อืม
แล้วมันก็หายไป เราถึงเห็นผล
อืมอืม
ถ้าเรามัวแต่ทะเลาะกันเราจะไม่เห็นผลว่าไม่มีความคิดแล้วมันดียังไง เพราะเรามัวแต่ทะเลาะกัน
อืม
เราเข้าใจนะเมื่อเราแค่ไปทะเลาะห้ามความคิดเนี่ย กระบวนการเนี่ยเราต้องทะเลาะกันในสมองเนี่ย ว่าไม่ให้คิดไม่ให้คิดเนี่ย แค่กระบวนการแค่ทะเลาะกันในสมองแค่นี้ เราไม่เห็นละผลจากการที่ เพราะมันมีมีความคิดใหม่คือ ไม่ให้คิด เป็นเป็น
เหมือนเหมือน
เป็น subject ใหม่
เหมือนคนฟุ้งซ่านแล้วพยายามจะนั่งสมาธิ
<laughs> เออ
เหมือนจะจับมันนิ่ง
ใช่
มันไม่นิ่ง
ไม่นิ่งหรอก แต่ถ้าไปทำกิจกรรมอีกอันหนึ่ง ทำส่งเดชไปเรื่อยอะ ไม่ต้องเอาความเดินไปเรื่อย พอเดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ ความคิดมันก็จะค่อยๆเบา โดยเราไม่รู้ตัว เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันเท่านั้น พอพอมันเริ่มความคิดมันเริ่มเบลอ เราจะสัมผัสอาการสบายขึ้นทันที แต่นี้ ถ้าคนฉลาดมีไหวพริบก็จะเห็นละ อ๋อ ความคิดมันเบาเลยอยู่สบาย แต่คนที่ยังไม่มีไหวพริบตรงนี้ไม่พอ ก็ไม่รู้เรื่องละ ก็สบายกันแล้วกัน เอาฝึกแค่นี้ไปก่อน แต่คนฉลาดจริงเขาจะ เฮ้ย พอเกิดปรากฏการณ์อีกอันหนึ่งขึ้นมา ทำตามสบาย ไอ้ตัวที่ทำให้เรายุ่งเหยิงฟุ้งซ่านมันค่อยๆหลีลงหลีลง ผลคือ สบายขึ้น ตรงนี้สบายที่ไหนรู้ไหมเวลามันสบายตอนนี้
ใช่
ใจ ไม่ได้ไปสบายที่นี่ เห็นไหม ไอ้นี่เริ่มหยุด ไอ้นี่เริ่มหยุด มันจะมาสบายที่นี่ แต่เราจะให้ตรงนี้สบายอยู่ตลอดเวลา สั่งให้มันสบายไม่ได้ เราต้องทำกิจกรรมบางอย่าง เพื่อให้ตรงนี้ หยุดส่งสัญญาณออกมา และไอ้ตัวนี้จะเกิดปรากฏการณ์ แต่ตัวนี้จะปรากฏการณ์ได้ ต้องมี การเดิน ที่เรียกว่าสติ สติเกิดจากที่ใจ ไม่ได้เกิดที่ความคิดเป็นตัว เห็นความอัศจรรย์ยัง เออ
ไม่ไม่ไม่นานมานี้พอดีแบบว่าเพื่อนบอกเฮ้ยมึงไปลองกวาดวัดปทุมดูเผื่อมันจะมี
เออ
เฮ้ยมัน work เพราะว่าวัดปทุมใบไม้เยอะมากหลวงพ่อแล้วก็ไปกวาดตรงอันใหญ่ๆเพราะดอกไม่เอ่อใบไม้มันเยอะพอกวาดอะกวาดไปไม่เท่าไหร่มันก็เหนื่อยพอมันเหนื่อยอะมันก็เออหยุดคิดจริงๆแล้วมันเหมือนหนูจะกวาดไปด้วยสวดมนต์ไปด้วยไง
เออ เออ อืม เออ
พอมันเหนื่อยอะ
เมื่อเราอยู่ปัจจุบัน
มัน มันก็เออที่อยู่กับใบไม้ที่อยู่ตรงหน้า แล้วแบบเป็นลานวัดที่ใบไม้เยอะจริง
เออ
ไปกวาดเดี๋ยวพรุ่งนี้ใบไม้แม่งก็มา
แล้วทีนี้ให้แทรก ว่าพอกวาดไปเรื่อยมันเกิดเหนื่อยก็คือเกิดกิจกรรมตัวนึงที่เป็นปัจจุบัน ให้เราดูต่อนี่ไงพอลานมันว่างเนี่ย ใครมาเห็นเขาก็จะสบายใจ เมื่อเขาสบายใจ อานิสงส์ที่เราทำนี่ไงเราเป็นคนทำให้คนเหล่านั้นสบายใจเขาเรียกว่าทาน เออ ถ้าใจเราจะรู้สึกปิติ เขาจะได้มีความสุข คนมาพบเห็นก็มีความสุข มาจากการกระทำที่เราทำเมื่อกี้นี้ แล้วเราก็จะได้เกิดปิติ เห็นไหม เราก็จะมีจากฝาดเนี่ยเป็น หัวใจเต้น ลมหายใจออก แล้วก็ปิติ หัวใจเต้นลมออกมันจะครบลูป นะ ทั้งปรากฏการณ์ทั้งหมดเนี่ยเจี๊ยบเกิดหมดแล้ว แต่ไม่จับเอามาเชื่อม เพราะมันต้องมาเชื่อมด้วยเรื่องราว พอเชื่อมด้วยเรื่องราวเราก็จะจับได้ อ๋อ เราทำให้คนอื่นมีความสุข เนี่ยแค่นี้แหละ ปิติ แต่ทำให้คนอื่นมีความสุข ให้แล้วเห็นไหมไม่ได้เอา เออ ให้ออกมาเป็นให้ให้หมดทุกกรณี เพราะฉะนั้นเราก็จะจับ พอตอนนี้ปั๊บใจมันจับได้แล้ว ให้ความสบายจริงๆเกิดจากการให้ เออ งั้นก็เราก็จะให้เท่าที่ให้ได้ แค่นั้นเอง ก็ไม่เบียดเบียนตัวเองและไม่เบียดเบียนคนอื่น เพราะเราให้แค่ปัจจัยสี่ ให้ที่เราจะให้ได้แค่นั้น ไม่ได้ให้เขาไปฟุ้งเฟ้อ เออเขารอดตายวันนี้แล้ว เห็นไหมล่ะ อันเนี้ยก็เอาปัญญา เอา เอาความคิดหรือสติปัญญาที่เรามีอยู่ แทนที่เราจะปล่อยให้มัน ไปหา ไอ้ฟุ้งซ่าน อนาคต กลับมาอยู่กับปัจจุบัน และกลมกลืนกลมกล่อมกับความ อิ่มเอิบเอิบเบิกบานณปัจจุบัน แค่นี้แหละ เออ มันก็จะได้
สักสองสามปีก่อนหนูทำสตาร์ทอัพซึ่งปิดไปละแล้วก็เครียดมากเครียดรุ่นหัวจะแตกเพื่อนก็หลอกไปทำเลกิไหม หลวงพ่อเคยได้ยินเรื่องเลกิป่ะ จะเป็นศาสตร์แบบ พวก spiritual เหมือนคนที่ไปเรียนเรกิมาเหมือนบางทีสมมติเจี๊ยบแค่แตะตัวส้มนิดเดียวเจี๊ยบรู้เลยว่าส้มมีปัญหาอะไรในร่างกายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ของคนที่ทำเรกิให้เจี๊ยบแตะหัวหนูทีเดียวแล้วก็แบบ อยู่คิดอยู่ประมาณสิบอย่างในหัวอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนก็แปลกดีเขารู้ได้ไงวะ
อืม ก็เขาก็สัมผัสคลื่นได้นะ
ใช่เขาบอกมันคือ energy work อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนพวกจักระอะค่ะหลวงพ่อ
ใช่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 เขาจะต้องเรียนพวกจักระเรียนเรื่อง energy
เออ ก็คือเรียกก็คลื่นที่ energy ที่ออกจากสมอง
อ่า
แต่เขาพวกนี้เขาก็จะหา energy ที่ไอตัวปิติที่ออกจากใจไม่ได้
อื
เอออันนี้มันมาอีกชั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเสียเวลาไอ้ตรงนี้หรอกเราออกจากตรงนี้เลย
ม ค่ะ อืม
เนี่ยพอเราออกได้เรารู้วิธีออกแล้วเราก็ประคองให้ออกอยู่ตรงนี้แต่ไม่ใช่ต้องให้มันออกเราแค่ให้ตามกระบวนการ ที่เราสะสมความรู้มา ว่ามันเป็นกระบวนการให้แค่ปัจจุบัน แค่นั้นเอง
อืม
แล้วเราก็จะเห็นว่าโอ้ยแต่ละแต่ละหน้านี่ทุกข์ทั้งนั้นแหละ เออถ้ามันทำอย่างนี้ไม่เป็นถ้ามันทำเป็นไม่มีทุกข์มันมีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใส แค่นั้นเองนั่นก็ทุกทุกเรื่องอะไรก็เรื่องของเขาพระพุทธเจ้าลงสู่ว่าเป็นไปตามกรรม ถ้าคนจะพ้นกรรมก็ขึ้นมาบนนี้ ถ้าคนยังอยู่ในกรรมก็อยู่ข้างล่าง <laughs> ก็แค่นั้นเอง
รู้สึกเป็นบุญมากเลยหนูได้ไปเจอหลวงพ่อ ตอนแรกอ่ะเพื่อนก็รู้มาว่าอินี่ฟุ้งซ่านเครียดอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเพื่อนคนหนึ่งก็ใส่ชอบนั่งสมาธิบอกปาเดี๋ยวพาจะลากไปเขาใหญ่
เออ
ก็กำลังจะเก็บแบบเตรียมไปเขาใหญ่เพื่อนก็โทรบอกมึงมึง แม่ชีไม่อยู่ <laughs> เหมือนแม่ชีที่ดูแลสถานที่ปฏิบัติธรรมป่วยไปกรุงเทพบอกถ้าแกมานั่งเองแกยังรุ่นเบบีอ่ะแล้วไม่มีใคร
อืม
สอนอ่ะเดี๋ยวแกจะนั่งไม่ได้
อืม
เหมือนเพื่อนเลยบอกว่าให้เจี๊ยบย้ายวันเพื่อรอแม่ชีกลับมาแล้วเจี๊ยบบอกไม่ได้มีทริปต้องพาแม่ไปนู่นนี่ยังไงก็ต้องนั่งนั่งนี้แล้วพอดีแบบส้มก็ติดต่อมาพอดีว่าขึ้นไปกับส้มไหมขึ้นมาเชียงใหม่หนูก็เลยจองตั๋วแบบ
อืม อืม
ขึ้นมาเลย
ก็ดีแล้ว
ก็เลยไม่ได้เจอหลวงพ่อ
นั่งไม่ได้เราต้องเดิน
เออ
นั่งโอ้ไปกันใหญ่เลย
ไม่ก็ ก็ ไอ้ พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้สอนนั่งนะ คือจริงๆแล้วพุทธแท้เนี่ยไม่ได้นั่ง
พุทธะต้องอยู่ที่ทุกอิริยาบถได้ใช่ไหม
แต่ที่พระพุทธเจ้าสอนนั้น ท่านพาเดินอย่างเดียววันละสิบหกกิโล
อืม
นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนและบันทึกไว้ในคัมภีร์ด้วย
อืม
อานนท์จากนี้ไปเราจะนิพพานที่เมืองกุสินารา ท่านกล่าวที่เมืองปาวานเจดีย์ที่เราจะไปสองสามวันนี้แหละ
อยากให้แม่ไปมากเลยอะแต่ถ้าเราไม่ไปแม่ไม่ยอมไปนะ
ก็ แล้วก็ พอลองไปพิสูจน์ดู นี่เราไปเมื่อเมื่อ เมื่อครั้งแรกๆที่ไปอ่ะ ผลปรากฏว่าเออมันเข้าได้จิตมันสงบ เราก็เลยมาฝึกที่จังหวัดเลยให้กับพระแล้วก็โยม เดินอย่างนี้แหละ โอ้ยแต่ละคนความลึกซึ้งของข้อธรรมจะรู้มากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นทางเดินกันเลย ก็มาจากการเดิน ที่แรกเนี่ยในวัด ที่มีแต่นั่งสมาธิเนี่ย มันอยู่ด้วยกันเนี่ยให้ไม่เกินไม่เกินอาทิตย์หรอกเดี๋ยวมันก็ทะเลาะกัน มีห้าคนออกเป็นหกวงได้อะ แต่ถ้าได้เดินเนี่ย มันจะกลายเป็นวงเดียว คุยอะไรก็ไปเป็นภาษาธรรมมันเดียวกันได้หมด กี่คนก็ไม่ไม่ไม่แตกแยก คนที่แตกแยก สังเกตที่มีคนแตกแยกมาสักคนสองคน คือคนที่ไม่ได้เดิน ถ้าเดินแล้วไม่มีใครแตกแยก มันจะไปทางเดียวกันหมด แต่มันก็จะมี คนที่สามารถรู้ธรรมได้สูงขึ้น รู้ธรรมได้มากขึ้น กับคนที่ค่อยๆต้วมเตี้ยม แต่มันจะไปทางเดียวกัน เมื่อไปทางเดียวกัน ความบาดหมางจะไม่มี ก็จะเข้าใจไปหมด ก็คือเห็น เห็นความสัจธรรมว่าทุกข์เกิดจากความคิด ที่เราเคยเชิดชูความคิดเป็นเลิศ ไม่ใช่แล้ว ก็พระพุทธเจ้าก็สอนความคิดคือสังขาร เป็นกิเลสตัวหนึ่ง
เดี๋ยวส่งให้ทั้งก้อนเลยเนี่ยของยูทั้งนั้นนะ
ไม่ชอบจดเพราะว่าเดี๋ยว ฟังเดี๋ยวเอาเอาคลิปด้วยแบบว่าความคิด
<laughs> ไปปิ้นเอาเอง
และอย่างเงี้ยหลวงพ่อสมัยก่อนหลวงพ่อเป็นวิศวะหลวงพ่อก็คิดเยอะ เหมือน
ก็คิดเยอะไง เราก็ดูแล้ว โปรเจกต์ต่างๆ ประสบความสำเร็จ เราก็มีความสุข เสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็ ใครจับโต๊ะที่ไม่นั่งกลางๆก็ไม่มีหลัก เจ้าว่าวนี่
ไม่นี้นวัตแกน
<laughs> ไม่มีหลักสิเออ จับโต๊ะมีหลัก ผู้เฒ่าก็ต้องมีหลักพิง <laughs> เนี่ย ก็ ก็ ไม่ประสบความสำเร็จ ก็เซ็ง ประสบความสำเร็จก็ ฟู มันก็ฟู ก็แฟบ ฟูแฟบ แล้วมาดูว่าชีวิตมีอะไรวะ ยิ่งมาตอนหลังๆ เอาประสบความสำเร็จตลอด นี่ก็เราไม่เห็นมีความสบายใจ
อืม
ไม่ก็ดูมันไม่มีอะไรบวชดีกว่า ไปหาหาอีกมิติหนึ่ง คือ ไม่ต้องสำเร็จและไม่ต้องไม่สำเร็จอยู่ตรงกลางเอ้ยสบายกว่าเยอะเลย
แต่อย่างช่วงที่หลวงพ่อยังเป็นวิศวะอยู่อะเหมือนระหว่างทางหลวงพ่อก็ปฏิบัติอยู่ใช่ไหมคะที่แบบก่อนที่หลวงพ่อจะบวชแล้วไม่สึกเลย
เออก็อ๋อมันมีอยู่ในเซนส์อยู่แล้ว ก็ศึกษาอยู่
อ่ะ อืม
ศึกษาอยู่ เพราะเวลาไม่สำเร็จนี่มันเซ็งใช่ไหม
อืม
เออก็ต้องไปหาพระ หาที่พิง เวลามันสำเร็จอู้ฟู่ ก็ไปหาที่ใช้
ต้องให้ทุกข์ก่อนถึงจะเข้าวัดใช่ไหมคะหลวงพ่อ
มันมีทั้งสองสองนั่นไงสองด้าน แล้วเสร็จแล้วได้ทั้งสองด้านเหนื่อยทั้งสองด้าน คือคุณสำเร็จปรากฏว่าเราก็ต้องนั่งเป็นตัวตลกอีกอะ ใช่ไหม แล้วก็ กินอยู่แบบธรรมดาก็ไม่เป็น ตอนสำเร็จอะ ใช่ไหมต้องหรูหราฟู่ฟ้า ปรากฏว่ามันอยู่กับกาอากาศไออากัปกิริยา ต้องติ๊กเก๊กหน้าตลอดอะ ไม่กินสบายก็ไม่ได้
ต้องต้องไปเดินตรง บ่อพญานาค ใช่
เดี๋ยวเดินนั่นก็ได้เดี๋ยวไปเดินตรงนี้ก็ได้ที่ที่ซื้อใหม่
ที่ใหม่ใช่ไหมคะหลวงพ่อ
เออเดี๋ยวไปเดินดู
เราขอกินกาแฟ